เสร็จแล้วครับบ้านน้องเดือน คลิปนี้พวกเราจะมาสร้างบ้านต้อนรับสมาชิกใหม่เข้าสวนกันครับ สวัสดีครับทุกคนพบกับพวกเรา Pimpa Family นะครับภารกิจของเราในคลิปนี้ ผมจะมาสร้างบ้านรอต้อนรับน้องไส้เดือนที่กำลังจะมาส่งครับ นี่เป็นไม้เก่าและไม้เหลือใช้จากงานอื่นๆ ผมเก็บไว้เพราะยังสามารถเอากลับมา ดี ไอ วาย ใช้ประโยชน์ต่อได้อีกครับ อย่างไม้จิกท่อนนี้ถึงจะเก่า แต่ด้วยความที่เป็นไม้เนื้อแข็ง และมีความยาวที่ผมต้องการพอดี เลยจะตัดเอามาทำเป็นเสาบ้านน้องไส้เดือนซะเลย ความสูงของตัวเสาผมใช้แค่หนึ่งเมตรหกสิบเซนนะครับ ก่อนจะเริ่มสร้างอะไร ผมจะต้องดูวัสดุที่ผมมีอยู่ และคิดคำนวณก่อนว่าจะทำออกมาลักษณะไหน การวางแผนงานก่อนจะลงมือทำช่วยให้ทำงานได้ง่ายขึ้นครับ ยิ่งถ้าเป็นวัสดุที่เอากลับมา ดี ไอ วาย ยิ่งต้องจินตนาการให้เยอะๆ ผมค่อยจะเริ่มลงมือทำครับ ผมจะสร้างบ้านน้องเดือนแบบตั้งพื้น ไม่ได้ขุดหลุมเทปูนนะครับ เพราะนี่เป็นการทดลองเลี้ยงครั้งแรกของพวกเรา ยังไม่ได้เลี้ยงเยอะมาก เผื่อได้ขยายบ้านให้เขาในอนาคต จะได้เคลื่อนย้ายหรือปรับเปลี่ยนได้ง่ายครับ ผมจะทำเป็นแบบเพิงหมาแหงนเลยจะทำโครงเสาคู่หน้าให้เสร็จก่อนนะครับ เรื่องของโครงสร้างคือส่วนสำคัญ ยิ่งผมจะทำแบบตั้งพื้น ยิ่งต้องทำออกมาให้แข็งแรงครับ จริงๆ แล้วที่ผมชอบทำคลิปในลักษณะนี้ หรือก็คืองานก่อสร้าง การทำสวน หรืองาน ดี ไอ วาย ต่างๆ ก็เผื่อว่าจะเป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆที่ชอบทำสวนเหมือนกันได้นำไปปรับใช้ดูครับ หลังจากที่ผมทำโครงเสาคู่หน้าเสร็จแล้ว ผมจะมาขุดร่องดิน เพื่อจะวางตัวหนอน ที่ทำแบบนี้เพราะผมจะไม่ให้ไม้โดนพื้นโดยตรง กันเรื่องของความชื้นและปลวกครับ ระดับพื้นนี่สำคัญนะครับ อย่ามองข้ามเด็ดขาด ผมจะเอาโครงเสามาลองวางดู ถ้าได้ระดับดีแล้วก็ถือว่าโอเคครับ ผมขอย้ำอีกทีนะครับ ว่าที่ผมทำอยู่คือบ้านหลังเล็กๆสำหรับทดลองเลี้ยงไส้เดือน ผมเลยทำออกมาในลักษณะที่สามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับ แต่ถ้าพี่ๆคนไหนอยากทำแบบถาวรเลย ก็สามารถเปลี่ยนเป็นขุดหลุมลงเสาเทปูน หรือฝังตอหม้อแทนก็ได้นะครับ ขั้นต่อไปผมจะใส่ไม้รัดคอเสาด้านหน้า ความยาวที่ผมคำนวณไว้คือหนึ่งเมตรสี่สิบเซนครับ ใส่ไม้รัดคอเสาแล้ว ผมจะวางระดับน้ำดู สรุปตรงกลางเป๊ะ ถือว่าไม่ผิดพลาดครับ ผมใส่เสาคู่หลังต่อเลยนะครับ ผมจะทำเป็นเพิงหมาแหงนเลยต้องทำเตี้ยกว่าคู่หน้านิดหน่อย ต่อไปจะเป็นส่วนของจานทัน ผมจะผ่าไม้ให้ตรงและเท่ากันครับ ผมจะใช้เป็นหลังคากระเบื้องเลยต้องทำให้เป๊ะหน่อยครับ ผมจะบักล่องจันทันนิดหน่อย เพื่อให้ง่ายต่อการตียึดกับโครงเสา วิธีนี้ทำกับโครงสร้างเล็กๆได้ แต่ถ้าจะสร้างบ้านหลังใหญ่ไม่แนะนำนะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ วางจันทันใส่กับไม้รัดคอเสาคู่หน้าคู่หลังได้เลย ส่วนจันทันช่วงกลาง ผมต้องตัดไม้ทรงสามเหลี่ยมคางหมู หรือที่เรียกว่าพุก ตีใส่ไม้รัดคอเสาหน้าหลัง เพื่อยึดกับจันทันตัวกลางครับ ส่วนจันทันซ้ายกับขวา ผมตีใส่ปลายเสาแบบนี้เลยนะครับ แข็งแรงแน่นอน ต่อไปผมจะใส่ไม้เครื่องหรือแปตีใส่บนจันทันต่ออีกทีนะครับ แปผมใช้เป็นไม้สะเดา และเจ้าแปเนี่ยยึดกับจันทัน ส่วนหลังคากระเบื้องจะยึดกับแปต่ออีกทีนะครับ และนี่คือเหตุผลที่ผมต้องทำโครงสร้างให้แข็งแรงครับ เพราะน้ำหนักของกระเบื้องแต่ละแผ่นไม่ใช่น้อยๆเลย การทำโครงสร้างให้ได้ระดับน้ำที่ดี มีผลต่อแรงโน้มถ่วง หรือที่เรียกว่า balance นั่นเองครับ ถ้าน้ำหนักถูกถ่ายเทไปทั่วโครงสร้างที่เท่าๆกัน ยังไงก็แข็งแรงหายห่วงแน่นอนครับ ความแข็งแรงและความมั่นคง ถึงเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับการก่อสร้างครับ ขนาดวางเฉยๆยังไม่ได้ยึดสกรูหลังคา ก็ยังดูแข็งแรงดีครับเผื่อใครสงสัยว่าแปเส้นแค่นี้รับไหวไหม อย่างที่บอกครับ ผมทำแปด้วยไม้สะเดา เนื้อแข็ง หนาหนึ่งนิ้ว สามเส้น ยึดช่วงหัว กลาง ท้าย แข็งแรงเต็มร้อยครับ นี่เลย ท่านผู้บัญชาการสูงสุดมาตรวจงานครับ แค่พิมพ์เขาพอใจ ผมก็รอด เอ้ยผมก็โอเคครับ ต่อไปจะเสริมความแข็งแกร่งให้หลังคา ด้วยการใส่สกรูยึดหลังคากับโครงสร้าง ผมจะใส่แค่ช่วงหัวกับช่วงท้าย อีกเรื่องหนึ่งใครใช้เป็นแปเหล็กก็อย่าลืมเลือกสกรูยึดเหล็กนะครับ ตัวยึดไม้กับตัวยึดเหล็กใช้คนละแบบกันครับ นี่ครับทุกคน โครงหลังคาเสร็จเรียบร้อยครับ ต่อไปผมจะตีคานไว้สำหรับทำชั้นวางของนะครับ เหมือนเดิมครับ วัดระดับน้ำให้ดีก่อนจะเริ่มตียึดครับ ผมจะทำชั้นไว้สำหรับวางเลี้ยงไส้เดือน หรืออะไรก็ตามไว้สามชั้นนะครับ ถ้าจะทำแค่สองชั้นก็เสียดาย เลยจะใช้สอยพื้นที่ให้ได้ประโยชน์สูงสุดครับ น้องๆไส้เดือนมาถึงแล้วครับทุกคน ถือว่าส่งไวเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไว้มาลุ้นไปพร้อมๆกัน ว่าน้องๆจะอยู่รอดปลอดภัยกันดีหรือเปล่า ดูแล้วจะไม่ได้มีแค่ผมกับพิมพ์ที่ตื่นเต้นนะครับ รู้สึกว่าพี่กระติบกับน้องกรณ์จะดีใจมากกว่าพ่อกับแม่ซะอีก ที่เห็นผมถืออยู่จะเป็นชุดเลี้ยงไส้เดือนชุดใหญ่สองชุดนะครับ หนักเอาเรื่อง ในใจผมแอบลุ้นว่าชั้นวางผมจะรับน้ำหนักไหวไหม แต่ก็นะ ผมคิดว่ารับได้สบายๆครับ นี่เลยชุดเลี้ยงไส้เดือนจากเพจสวนผักหลังบ้าน มีทั้งชุดเล็กและชุดใหญ่นะครับ มีวัสดุอุปกรณ์มาให้ครบ พร้อมเลี้ยงได้เลย ขอแค่มีสถานที่หลบแดดหลบฝนได้ก็พอแล้วครับ ในชุดเลี้ยงที่ได้มาจะมี bedding หรืออาหารของไส้เดือนสำเร็จรูปที่ใช้งานง่าย สะอาดไม่มีกลิ่น บดป่นมาให้แล้ว สามารถเริ่มเลี้ยงไส้เดือนได้เลย สัมผัสดูคือนุ่มฟูละเอียดดีเลยครับสำหรับชุดใหญ่แบบผมจะได้ bedding สำหรับเลี้ยง แปด กิโลกรัม ไส้เดือนพันธุ์ไทเกอร์ และ เอ เอฟ สี่ร้อย กรัม กะละมังพร้อมเจาะรูแล้ว สอง ใบ ทั้งหมดนี่คือพร้อมเลี้ยงได้เลยครับ ประโยชน์ของมูลไส้เดือนจะมีจุลินทรีย์และธาตุอาหารที่พืชต้องการ ช่วยปรับสภาพดินให้ดีขึ้น ทำให้รากพืชงอกเร็วและกระจายรากได้ดี แน่นอนเราต้องมีปุ๋ยไว้บำรุงพืชผักอยู่แล้ว พวกเราเลยตัดสินใจลองเอามาเลี้ยงดูครับ เพื่ออนาคตได้ขยายเพิ่มด้วย ต่อไปก็จะมีปุ๋ยใช้เองในสวน ประหยัดต้นทุนลงไปได้เยอะครับ นี่ก็เริ่มจะค่ำแล้วนะครับ วันนี้คงยังไม่เสร็จดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมกับพิมพ์จะเอาน้องๆไส้เดือนเก็บไว้ก่อน ไม่ควรเอามาวางไว้พื้นเลยนะครับ เพราะว่าที่สวนผมเนี่ยมีทั้งหมา มีทั้งแมว เลยจะเอาไว้ชั้นวางที่ผมเพิ่งทำเสร็จ แล้วเดี๋ยวมาเก็บรายละเอียดกันต่อครับ วันก่อนผมแวะไปสั่งโต๊ะม้าหินอ่อน ไว้ให้พิมพ์กับลูกๆนั่งเล่นกันครับ วันนี้ก็มาส่งพอดี ผมเลยเลือกตั้งไว้หน้าบ้านน้องเดือนเลย โซนนี้ก็เลยจะเริ่มเต็มขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ มาถึงช่วงเวลาสำคัญนะครับ ผมได้ทำการตัดกระดาษให้เป็นชื่อบ้านน้องเดือน แล้วก็ทาสีขาวลงไปแบบนี้เลยนะครับ ผมตั้งใจทำแบบนี้อยากให้มันดูมีความเก๋ในแบบของไม้เก่า และให้ดูเรียบง่ายด้วยครับ เสร็จแล้วครับทุกคน บ้านน้องเดือน ถือว่าพอใจกับผลงานตัวเองมากครับ ใครสนใจที่จะเลี้ยงไส้เดือนเพื่อทำปุ๋ยไว้ใช้ในสวน สามารถสั่งได้จากแอป Shopee และเพจสวนผักหลังบ้าน ผมจะแปะพิกัดร้านไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ภารกิจสร้างบ้านให้น้องเดือนในคลิปนี้ก็จบลงแล้ว ขอบคุณทุกคนที่รับชมสวนเล็กๆของพวกเรา Pimpa Family ไว้พบกันใหม่กับภารกิจต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ